คุณย่านะคะ วันนี้มาทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้นึ่งข้าวนะคะ มาทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวก่อนนะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ ไม่มา เมื่อวานก็ไม่ได้มา แต่คุณลูกก็อยู่นะคะ คุณลูกคุณปู่ก็อยู่นะคะ ไปไปมามานะคะ ก็วันนี้ก็อยู่บ้านสวนนะจ๊ะ นี่กำลังนึ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำพริกกะปิไว้ให้นะคะ สุดที่รักนะคะ หัวแก้วหัวแหวนนะคะ มากินนะคะ มาตอนไหนก็นะ นะคะ บ้านสวนของเรานะคะ วันนี้ฝนไม่ตก เอ๊ะ ฝนมันทำไมไปตกที่อื่นเนาะ ที่จริงแล้วเห็ดมันออกนะในสวนเนี่ยจ้ะ กำลังนึ่งข้าวอยู่ เห็ดเยอะนะคะ ปีที่แล้วพี่เลี้ยงบอกว่า โอ้ ตอนคุณย่าไม่อยู่นะคะ เห็ดเยอะมากนะคะ น้องเขาบอกนะคะ ดูเขาเก็บกัน โห บอกว่าปีที่แล้วเห็ด เพราะว่าเป็นเห็ดโคน เห็ดอะไรออกเยอะ เดี๋ยววันหน้าไปหาซื้อนะคะ ต้นไม้ยางนามาปลูกนะ เห็ดอันนั้นออกใช่ไหม มาปลูกแซมไว้ในสวนเนาะ นะคะ ไม่รู้ว่าเขาซื้อที่ไหนนะ ต้นไม้ยางนานะคะ เห็นเขา นี่เข้าท่าอยู่นะ เราชอบเห็ดกันเนาะ ชอบกินเห็ดนะคะ เห็ดก็นะคะ มีหมดนะ เห็ดโคน เห็ดอะไรนะคะเนาะ เห็ดโคนนะคะ มีเห็ดโคนแดง เห็ดโคนปลวกนะคะ แต่ว่าตรงโน้นก็เพาะอันนี้อยู่นะ แต่มันไม่มีใบไม้นะ อันนั้นน่ะ หรือว่ามันหลายปีอยู่ เห็ดตับเต่านะ นะคะ ลูกก็เอามาใส่ไว้นะคะ FC นะคะ คุณย่านะคะ คุณย่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ กับช่องนะคะ คุณย่าชอบเล่านะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ การหาเห็ดนะคะ เห็ดไม่มีนะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บนะคะ พาไปเก็บผักนะคะเนาะ FC จ๋านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณย่า โอ้ย มดนะคะ FC เอ้ย นะคะ มันเย็นเนาะ ร้อนที่ไหนเขาก็จะมาอยู่ที่มันเย็นๆนะคะ นี่ก็ซื้อมะม่วงนะคะเนาะ มะม่วงก็ถุงหนึ่งนะคะ 10 บาทนะคะ โห นะคะ เบ้อเร่อเท่อนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะเนาะ ทำกับข้าว อุ้ย อันนี้ไก่ ไก่ ไก่ ทำน้ำพริกกะปิเหรอ ไก่ ต้มไก่สักหน่อยไหม ต้มข่าไก่ไหมเนาะ อ๋อ คือทำยังไงดีไก่ อันนี้แกงหน่อ ยำหน่อส้ม โอ้โห ลูกแม่ซื้อแต่มันๆ มาทั้งนั้นเลยนะ ไก่นะคะ มันก็กินพวกนี้เนาะ นี่แคบหมู เดี๋ยวใส่น้ำพริกกะปินะคะ ก็มี อันนี้นะคะ หน่อไม้จีนเนาะ หน่อไม้จีนเอาผัดใช่ไหมเอ่ย ว่าจะทำน้ำพริกอ่อง หรือทำน้ำพริกกะปิดีนะคะ ลูกบอกทำน้ำพริกกะปิกับหน่อไม้นะคะเนาะ เมื่อเช้าอร่อยมากเลย เอาหน่อนะคะ หน่อมีเยอะอยู่ อันนี้สะตอนะคะ มีน้ำพริกกะปิทุกวันนะคะ เดี๋ยวทำน้ำพริกอ่องด้วยดีกว่านะคะ ทำน้ำพริกอ่องด้วยดีกว่านะจ๊ะ พริกอ่องหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ พริกอ่องไก่เหรอ <laughs> ไม่มีหมู มีไก่ก็ทำไก่เอาเนาะ ไปทำน้ำพริกอ่องไก่สักหน่อย นึ่งผักต้มผักนะคะ นี่ก็หน่อไม้นะ เดี๋ยวอุ่นนะคะเนาะ ต้มไว้นะคะ วันนี้ก็สั่งมาอีกนะหน่อนะ เอ๊ะเนาะ ข้าวหุง หุงข้าวไหม ก็หุงอยู่ที่บ้านโน่น กวาดบ้านแล้วนะคะ กวาดทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะค่ำ จะไม่ทันกวาดนะคะ ต้องกวาดไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูนะคะเนาะ กวาดต้องกวาดหัวค่ำนะจ๊ะ เดี๋ยวมันค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเห็ดนะคะเนาะ พา FC ไปดูเห็ดกันนะคะ เอ๊ะ ที่จริงแล้วเห็ดนะออกเยอะเลยนะคะ แต่มันไม่มีฝน ถ้ามันออกมันก็ออกเหมือนเดียวกัน เราไปเนี่ย ไปถึงนู่นอำเภอจุนนะคะ ก็ยังไม่มีคนขายเห็ดเลยนะคะ FC เห็ดมันยังไม่ออกนะคะเนาะ กวาดบ้านก่อนนะคะ ทำน้ำพริกกะปิ ไปรอลูกนึ่งข้าว กลัวมันไหม้นะคะ ไฟมันแรงแรงนะคะเนาะ ปิดไว้ก่อน น่าจะสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเวลาไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวมันลืม ล้างถ้วยก่อนนะคะเนาะ ลูก ทำอย่างอื่นเดี๋ยวมันลืม มีข้าวเย็นด้วยนะคะ <laughs> กลัวลืมนะคะ FC อันนี้ข้าวอ่อนดี นี่นะคะ แต่ข้าวสวยมีที่บ้านโน่นนะคะ มีหน่อไม้นะคะเนาะ ต้มไก่สักหน่อยดีก้า ต้มข่าไก่หรือเปล่า ลูกจะกินไหมนะ นี่นะคะ FC จ๋า ปิดไว้ก่อนนะ กลัวมันไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเนาะ คุณย่าพาไปดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นนะคะ FC นี่นะคะ เดี๋ยวคุณย่านะคะ ชอบเล่านะคะ จะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะทุกท่านนะคะ อย่าตกใจเด้อนะจ๊ะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ มะม่วงนะคะ โอ้โห จะหมดต้นแล้วนะคะ มันร่วงนะคะ FC ร่วงเยอะเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสอยลงนะคะ โอ้โห มันร่วงนะ ถึงเวลามันแก่แล้วมันก็ไม่ได้กินนะคะเนาะ มันก็จะร่วงนะคะ